สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูออยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออย phakhamon นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาเฉลยนะคะใบกิจกรรมที่ ห้าจุดสาม นะคะ คนแปลกหน้าขอถ่ายภาพค่ะ ซึ่งก็อยู่ในวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนั่นเองค่ะ คำชี้แจงค่ะบอกว่านักเรียนนะคะควรปฏิบัติอย่างไร ถ้ามีคนแปลกหน้านะคะ ต้องการถ่ายภาพนักเรียน ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกลงในวงกลม ข้อที่ปฏิบัติได้เหมาะสม สามารถเลือกคำตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ยิ้มสวยๆนะคะ แล้วก็ชูสองนิ้ว mini heart อันนี้นักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหมคะ อ่า ข้อนี้ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องติ๊กเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ นั่งนิ่งๆเฉยๆนะคะ ยอมให้ถ่าย นักเรียนคิดว่าเราจะนั่งแบบนี้ นั่งเฉยๆแบบนี้ให้คนถ่ายไหมคะ คนแปลกหน้าด้วย ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะนักเรียน ไปดูข้อที่สามค่ะ ยกหนังสือนะคะ มาปิดหน้าแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ปฏิเสธอย่างสุภาพ ข้อนี้เหมาะสมนะคะนักเรียน ในเมื่อเป็นคนแปลกหน้านะคะ เราก็ไม่อยากให้เขาถ่ายเราอยู่แล้วนะคะ เราก็ควรที่จะปฏิเสธเขานะคะ แต่ว่าก็ต้องปฏิเสธด้วยถ้อยคำที่สุภาพด้วยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ วิ่งหนี อันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควรทำแบบนี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นคนแปลกหน้านะคะ เดี๋ยวอาจจะทำให้เขาตกใจเรา หรือว่าเราอาจจะตกใจเขาก็ได้นะคะ อาจจะเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมานะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ร้องตะโกนโวยวาย อ่า แบบนี้ก็ดูไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ปรึกษาคุณครูนะคะ ข้อนี้เหมาะสมนะคะนักเรียน ถ้าเกิดมีกรณีแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ควรที่จะปรึกษาคุณครูก่อนนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นคนที่เราไว้ใจได้นั่นเองค่ะ ข้อที่แปดค่ะ บอกผู้ปกครองนะคะ ข้อนี้ก็เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ กรณีที่มีคนมาขอถ่ายภาพเราแบบนี้นะคะ เราก็ควรจะบอกให้พ่อแม่รู้ด้วยนะคะ ผู้ปกครองรู้ด้วยนะคะ เผื่อถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ย จะได้ช่วยกันแก้ไขนะคะ หรือว่าหาทางป้องกันนั่นเองนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ปรึกษาเพื่อนข้างๆ อันนี้ก็ในฐานะที่เราก็เป็นเด็กเหมือนกันนะคะ ความคิดความอ่านอย่างของเราเนี่ยบางทีอาจจะยังเด็กเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ